กระสุนนั่นละเนาะ
โอ้ยนายพญาติเล่นน้ำตลกได้บัด
พระยังก็
พญา
พระเอกพระเอก
พระเอก
พระเอกพระเอก
เรื่องหนาวันพญา ศูนย์ติ
โมโหโมโหอาจารย์ พี่น้องเอ๋ยคิดถึงตอนเขาเมื่อครั้ง ตาเข้านางฟังหมอลำ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอลำกตัญญูตัวนี้
คือ
เอิ้นหาพี่หาน้อง
โอ้ ก็เอิ้นหาพี่หาน้องตัวผู้เพิ่นสิจ้างเฮาแหม
โอเคโอเคเอาไปพี่น้องเดี๋ยวต่อ
พ่อแม่เอ๋ย คิดเห็นตอนเขาเมื่อครั้ง ตาเข้านางฟังหมอลำ จำติดตาติดใจจ้างใส่บุญ ประจำบ้าน ยามมีงานไก่หรือไก่ย่างกันไปโนเป็นกลุ่ม โอ้ หนุ่มและสาว จับคู่กันอยู่หน้าห้านพ้องผัวยานบ่ลื่นของ
อะไรอินขอนแก่นไทยแลนด์
บ่มีเมาแล้วก็ห้อง ซอง ตะเบิงแต่หมอลำ จำฮอดบทการแสดงบ่บอกหมอลำเตย
Thank you thank you
บ่มีเลยสิตีขา กินสุราแนวบ่แมน โอ้
หมอลำ
บ่ได้หอบสาดแลนคือสมัยสุมือนี้บ่ตีข้าเมนดากันเด้น้อง
อีสานมิวสิก
บัดว่ากลับตาบ้าน ยางละทงพองหิวนอน พองสาวอ่อนทางหมอลำคณะดีได้นำจาง ทางหมอลำก็มีหน่อย เพียงเศร้าปลายพอหมังเครื่อง โอ้ 3-4 พันบาทแต่ค่าจ้างแต่ปานนั้นก็ซาลือ บัตรมาสู่มือนี้ ตั้งเก่าโนเอาหลาย300,000ปลายค่าหมอลำคณะเดียวคน300ทั้งคอนบอยทีมแดนเซอร์รุ่นเวทีประชันแชง โอ้ หาแต่แนวมาแข่ง ทั้งเครื่องเสียงพร้อมชุดเต้น ปี10 ล้านแต่แข่งกันได้นัว อยากให้ใหญ่ทุ่มบ่อัน งานจ้างแน่มีป้าปาย ออกเดินสายหาปีดบีกล้องกรุงพยุงไหว ไปเล่นใส่มีแต่เตย อยู่เบิดคืนได้แต่เงา
Thank you, thank you, thank you very much.
เล่นเรื่องแล้วกับบ่ได้เอาใจเจ้าผู้มักเมา
Thailand Music. I
เล่นบ่ฮอดมือเศร้า หอบสัตว์แลนหนีความตายเฝ้าทำลายประเพณีปู่ย่าเฮาที่วางไว้ อีกบ่โดนเด้อลุงป้าจับตามองหมอลำใหญ่
เข้ามาแล้วกดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยนะครับ
โอ้
ที่เข้ามาแวะชมช่องอ้วนอนันต์คุณครับผมกดไลค์ด้วยนะครับ
สิกลับไปคือเก่าปุ่น นายทุนสร้างอย่างบ่ไหว หมอลำเอ่ย วันนรงค์บ้าบ่าวเท่านั่นเป็นซื้อของผม กายบ่คมคือเขาเป่าแต่ลมจนลอยฟ้า พี่น้องเอ้ยคือเดี๋ยวนี้จนประชันสาได้20 ปีบ่มีค่า
เท่าไหร่เกาะ
20 ปี
คูณเท่าไหร่
อันนี้50กว่าปีเดี๋ยวนี้50กว่าปี
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ 20ป่ะครับเดี๋ยวนี้
สม
อันสมมติ20 ปีบ่มีค่า
โอ้เตี้ย
ก็บอกแน่ว่า
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ก็ยังว่าสมมุติเป็นพระเอกอันนี้โอ้ยอันหมอลำโบราณแหม
โอ้ยเนาะ โอ้
ข่อยก็ว่าอยู่อันโอ้คันว่า20 ปีนี่พระตาอีไรปานนั้นบ่ แสดงว่าตาข่อยปกติอยู่แม่นบ่
อันนั่นในเรื่องของเขา
โอ้ชื่อว่าจังไดก่อน
วรรณรงค์บ้าบ่าวเท้า
วันณรงค์วันนะนี่ก็แปลว่าผิวพรรณ
แมน
ณรงค์แล้วก็แปลว่าอัน
งาม
งามบ่โอ้
งามวรรณรงค์
เอาผิวพรรณงาม
วรรณรงค์บ้าบ่าวเท้านั่นเป็นชื่อของผม
โดย
กายบ่คมคือเขา
กายบ่คมคือเขาย้อนบ่มีมีดโกนพร้อม
โอ้ยมาสั่งแต่
ว่าจังไดก่อน
กายบ่คมคือเขาเป่าแต่ลมจนลอยฟ้าคือเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยจนพระสั้นสาใด20 ปีบ่มีคา
โอ้บวชได้20 พรรษาแล้ว
บ่เมียนบวชบ่ได้บวชเด้เดี๋ยวนี้จนพระชั้นอายุ
คือว่าพรรษา พระเจ้าแล้วว่าพระเนาะพระก็สิ
โอ้ยล่าซ่าสับ
โอ้ติ
โอ้ย
สั้นสาสั้นสา
เคยล่ำแต่เรื่องอันเกี่ยวกับอันชาวบ้านนะบ่เคย
อันนี้เรื่องจากเรื่องวงเรื่องพระเจ้าอันนี้เดี๋ยวนี้
โอ้ โอ้เป็นหยังก่อ
อันนี้เป็น ชาวไร่ชาวนานี่ล่ะ
โอ้ชาวไร่ชาวนาวันณรงค์พระชันษาได้ก็เลยว่า
โอ้ย ลืมและบัดเนี่ยเอาไหม
เข้าใจพระชันษาได้
มึงอย่ามาเด้อมึงอย่ามาเด้อมึงอย่ามาเด้อ
เป็นอย่างอีก
ไป
ไผไผไผ
วัยรุ่นวัยรุ่นตีกัน
ไผไผ
วัยรุ่นตีกัน
ตีกับไผ
นั่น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 บักนั่นบักเสียแดงๆนั่น
เสียเด็กเอา
บักเสียแดงๆข่อยย่างมาหัน
อย่าไปอย่าไปโอ้ยอย่าไป
มันจะตีข่อยเนาะ
หมอลำเขากำลังม่วนนี่
เจ้าก็เสียแดงคือกัน
ตีข่อยไหม
บักไหนแท้
กระติกน้ำ กระติกน้ำนี่
สิบอกกันนั่นตำบลบ้านค้อเด้อ มึงจะแสดงเด้อ พ่อใหญ่เบิ่ม